อ่ะอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ อันนี้ก็บรรยากาศในร้านนะครับ gaming gear ชุดเมาส์คีย์บอร์ดเอยอะไรเอยนะครับ โต๊ะไฟฟ้าตรงนี้มาลองกดดูได้เสียบปลั๊กให้แล้วเรียบร้อย การ์ดจอแยกมีขายทุกรุ่น หรือถ้าไม่มีที่หน้าร้านก็ buy order ได้นั่นเอง อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ฝากเอามาทำความสะอาดนี่3ใบ อันนี้ก็จัดการให้เรียบร้อย เหลือใบนี้ยังไม่ได้เคลียร์แต่2ใบนี้เคลียร์แล้วอัดซิลิโคนใหม่นะครับเป็น GT 1030อันนี้ก็รับทำเหมือนกัน เปลี่ยนซิลิโคนการ์ดจออะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่การ์ดจอพังแล้วมาย้อมให้เราแกะอะไรงี้ไม่ใช่นะครับ การ์ดจอต้องอุณหภูมิสูงมันถึงจะเปลี่ยนซิลิโคนแล้วหายนะครับผม อ่ะโอเค ตามนี้ 3 เครื่อง 3 ตายเดี๋ยวเรามาเหลากันดีกว่าว่าวันนี้มีสเปคอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่เครื่องเบาๆกันก่อนมา เครื่องแรกเครื่องนี้ 13,870 บาทครับ 13,870 ครับ สเปคตัวเครื่องครับ CPU เป็น AMD Ryzen 5 4600G นะครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 GHz ครับ การ์ดจอ on board ครับ เป็น Vega 7 RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Hikvision นั่นเองครับ แล้วก็ตัวชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำเป็น 2 ตอน 240 มม CM 240 จาก Tsunami นั่นเองครับ M2 NVMe ครับ ADATA นะครับ เป็นตัว 512 GB นะครับ เป็นตัว Legend 710 นั่นเอง เมมบอร์ดตัวนี้ MSI A520M แล้วก็ power supply 600 วัตต์ Xigmatek ครับ เคสตัวนี้ก็คือ Sama PHSX7 White ก็คือสีขาว แล้วก็เปลี่ยนไฟได้ประมาณ 30 กว่าโหมดมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย กดเล่นได้เลย ด้านหน้า Temper Glass ด้านข้าง Temper Glass อันนี้ปิดกระจกเรียบร้อยนะครับ ถ้าอยากใสๆก็ลอกฟิล์มได้ มันเป็นแบบกระจก smoke อะนะครับ ลม smoke นิดนึงจะไม่ได้แบบใสเป้งอะไรงั้นนะครับผม อ่ะโอเค 13,870 จบทุกอย่างของใหม่อยู่แล้วนะครับ เครื่องนี้ 35,630 เฉพาะเครื่องเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดู detail ดีๆก่อน เฉพาะเครื่องนี้อยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวทำราคาเครื่องกลาง มาเครื่องนี้ก่อนมา ไม่เป็นไร 14,990 ครับสำหรับเครื่องนี้ครับ ด้านนี้ก็ได้ครับกล้อง 14990 ครับ สเปคตัวเครื่องครับ เป็น CPU AMD Ryzen 5 4500 นะครับ เป็นตัว 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 GHz นั่นเองครับ RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Hikvision ครับ M2 NVMe ครับ ความจุอยู่ที่ 256 GB การ์ดจอครับ Power Color Fighter AMD Radeon RX 6500 XT ครับ 4 GB GDDR6 เป็นตัว 2 พัดลม เมมบอร์ด A520M จาก MSI นั่นเอง Power Supply ครับ เป็น Xigmatek 600 วัตต์ เคสตัวนี้คือ IT Sonas Vulcan นะครับ ด้านหน้าด้านข้างเป็นกระจกนะครับ ด้านหน้าเป็นไฟตัดอย่างนี้ ไฟเส้นนะครับ เปลี่ยนไฟได้เหมือนกันอ๋อโทษทีครับ ปุ่มเปลี่ยนไฟอยู่ด้านข้าง ถ้าปุ่มนี้เป็นรีเซ็ตนะครับ ปุ่มเปลี่ยนไฟอยู่ด้านข้างตรงนี้ นี่ สีสวยมาก อ่ะ ประมาณนี้ จบเรียบร้อยเครื่องนี้ 14,990 อ่ะ เครื่องกลางครับ เครื่องกลางราคาเฉพาะตัวเครื่องครับ 29,640 บาทนะครับ 29640 เนี่ยสเปคตัวเครื่องคือ Intel i5 Gen 14 14400F นะครับ 14400F ก็คือ Gen ล่าสุดนั่นแหละที่เป็นรหัส F นะครับ 10 core 16 thread Turbo 4.7 GHz ครับ แรม 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Hikvision ครับ M2 NVMe 1 TB จาก Hikvision เป็นตัว E 3000 นั่นเอง การ์ดจอครับ Zotac Gaming GeForce RTX 4060 8 GB GDDR6 เป็นตัว 2 พัดลมครับ Power Supply 700 วัตต์ 80 พัทไว้ X Power Pro Sigma Tech นั่นเองเมนบอร์ดตัวนี้ BioStar H610M นะครับ เครื่องนี้รับเองนะ ลูกค้าโคราชนะครับ แล้วก็เคสตัวนี้คือ IT Sonar Vampire Black นั่นเองครับ จบเรียบร้อยนะ ประมาณนี้นะครับ 3 เครื่อง 3 ตาวันนี้ก็หยิบยกมาในงบที่มันไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับ พวกเครื่องแพงๆก็มีอยู่ 4-5 หมื่นอะไรวันนี้ก็มีนะครับ i9 13 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวออกมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมใครที่อยากได้คอมประกอบนะครับ งบเท่าไหร่อะไรยังไงใช้งานด้านไหนทักหาแอดมินได้เลย โปรโมชั่นดีๆครับ ยังมีแถมโต๊ะอยู่นะ แต่ต้องสั่งคอมพิวเตอร์พร้อมจอในราคา 30,000 บาทขึ้นไปรวมจอนะครับ ถึงจะได้โต๊ะ นี่มาดูโต๊ะปิดท้ายนิดนึงครับ โต๊ะขนาด 120คูณ60 cm นะครับ นี่ อันนี้คือขนาดหน้ากว้างของมันเนาะ แล้วก็วางแก้วเยติได้นะครับ วัสดุ Kevlar กันน้ำนะครับผม แล้วก็ห้อยหูฟังได้ 2 ตัว ขาเหล็ก ตามนี้แข็งแรงทนทานมากๆ อันนี้สั่งคอมงบ 30,000 เครื่องพร้อมจอแถมโต๊ะไปเลยอ่ะ ฝากคอมดีๆที่BOSS PC ด้วยแล้วกันครับ